อุ้ยรถตำรวจ ทุกคนเห็นรถตำรวจไหม จอดดักอยู่นั่นน่ะ สวัสดีครับทุกท่านครับผมแหมไม่ได้เจอกันนานเลยนะช่วงนี้คลิปยาวๆนะ ลงทางแอปแดงครับผม อันนี้ผมเพิ่งข้ามเขตชายแดนมานะครับจากไอโอวาเข้ามาที่อิลลินอยส์นะครับ มาส่งของที่โรงงานสารเคมี
Turn right on Illinois 4.
แต่ว่า คิดว่าข้างในไม่คิดหรอกครับข้างในถ่ายไม่ได้ครับผมก็จะพาขับรถชมวิวทางก่อนที่จะถึง ลูกค้าแล้วกันเพราะเข้าไปข้างในใช้โทรศัพท์ไม่ได้นะครับ เหลืออยู่ประมาณ14ไมล์ครับผม ที่นี่เคยมา
Continue on the current road.
น่าจะครั้งหนึ่งแต่ว่า จำไม่ได้แล้ว ลูกค้าสั่งเกลือมารอบนี้นะครับน้อยมากๆครับผมเบามากนะ แค่10เท่าไหร่วะ15 16 18 ตันครับ ลูกค้าต้องการแค่18 ตันนะครับซึ่งน้อยมากๆก็จ่ายดีด้วยนะจ่ายเหมือนเดิมเหมาจ่ายครับจะหนักจะเบานั่นเรื่องของลูกค้าครับว่าต้องการเท่าไหร่แท้งบรรจุได้เท่าไหร่ แต่ว่าราคาโหลดก็เหมือนเดิมครับ ระยะทางประมาณเดิมโหลดนี้ราคาจ่ายอยู่ที่ 3,350 เหรียญได้มั้งครับก็ประมาณแสนเท่าไหร่มั้ง100,000ได้ไหม100,000 100,000ประมาณนี้หรือมั้ง100,000 120,000ผมก็จำไม่ได้แล้วนี่จะเลี้ยวผิดหรือเปล่าก็ไม่รู้ แถวนี้ speed limit ให้40ไมล์ครับประมาณ65กิโลเมตรนี่คือแบบในเมืองเลยนะ เฮ้ย ปั๊มนี้เหมือนเคยมาแวะใช่ป่าวะ ร้านอาหาร แถวนี้สวยนี่ผมวิ่งล้อแม่น้ำเลยนะทุกคน ล้อริมแม่น้ำเลยนี่ เฮ้ย บ้านคนสะอาดร่มรื่นนะแถวนี้ โนโอ้ยจะมีบ้านนี้สวยว่ะ ติดแบบแม่น้ำเลยข้างหลังอ่ะ ป้ายความเร็วครับ40ต้องคอยมองความเร็วนะเผื่อตำรวจจอดดัก อุ้ยเรือขายเรือขาย ชอบอ่ะ ดูดิ มันมีติดแม่น้ำเงี้ย ถ้ามีบ้านริมๆนี่มานั่งตกปลาทุกวันเลย 55 แล้วครับความเร็ว ดูดิ ธรรมชาติดูดินะ โอ้มีบ้านแถวนี้น่าจะร่มรื่นว่ะ ชอบนะทุกคนเวลาไปแบบต่างเมืองต่างรัฐนะครับ ได้ไปเห็นแบบรัฐนั้นรัฐนี้วิวทิวทัศน์บรรยากาศมันไม่เหมือนกันอ่ะ บางทีแบบไปก็เอ้ยอยากย้ายไปอยู่นี่ว่ะเฮ้ยอยากย้ายไปอยู่นู่นว่ะอะไรเงี้ยบางทีเวลาออกไปไกลๆอะนะ ไปแบบต่างที่แบบลูกค้าขาจรอะไรเงี้ย แต่ว่างานเราวิ่ง อยู่โซนกลางไง แต่ว่าบางรัฐไปก็ชอบครับ เนี่ยดูดิ ติดแม่น้ำไปเห็นบางทีรัฐนั้นก็สวย รัฐนี้ก็สวย อยากย้ายไปหมด เห็นต้นไม้สูงๆเขียวธรรมชาติไม่ได้ล่ะ ป้ายให้ลดความเร็วครับ เหลือ 45 ไมล์ต่อชั่วโมง ความเร็วผมลดลงมานะ เป๊ะเลยนะ 45 เหลือ 40 ร้านพิซซ่า ดูดิ ดูดิ แม่น้ำ อากาศก็ดีนะวันนี้ไม่ร้อนมากนะครับ ประมาณ 30 ได้มั้ง ถึงหรือเปล่า 27 28 29 ไม่รู้ดิ โอ้ย ดูดิเนี่ยผมอยากมีนี่บ้านอยู่อย่างนี้แถวมิสซูรีมันก็มีนะ แต่มันไม่ใช่แม่น้ำเป็นทะเลสาบครับ หลังเล็กๆก็แล้วแต่นะ โซนทำเลก็ไม่แพงนะบางหลังก็ ติดแม่น้ำ200,000 200,000 300,000ก็มี 400,000 500,000ก็แล้วแต่ขนาดนะ ความเร็วเหลือ 30 ครับ แบงค์เล็กๆประจำเมืองเขา แต่อเมริกาแต่ละเมืองก็จะมีแบงค์ที่แบบเป็นเมืองของตัวเองก็มีนะทุกคนนะ ไม่ได้แบบแบงค์บ้านเราแบบทั่วประเทศนะ ใช้ได้ถึงกันบางทีมันมีแต่ละเมืองแต่ละรัฐก็จะมีแบงค์ ประจำของเมืองก็มี แต่แบงค์ใหญ่ๆที่แบบใช้ได้ทั่วประเทศก็มีครับพวกแบงค์ดังๆอะไรเงี้ย แต่เราจะเห็นแบงค์เล็กๆแปลกๆของเมืองนั้นๆอาจจะหาได้ตามรัฐรัฐหนึ่งอะไรเงี้ยเมืองเมืองหนึ่ง แถวนี้ให้วิ่ง30นะครับ ผมวิ่ง33 34อุ้ยรถตำรวจ ทุกคนเห็นรถตำรวจไหม จอดดักอยู่นั่นน่ะ ดีนะเมื่อกี้ไม่เกินความเร็วอ่ะ เห็นไหมอ่ะ เอาแน่เอานอนไม่ได้นะเมื่อกี้เห็นว่า ขนาดแบบในเมืองเล็กๆนะบางทีก็ชะล่าใจไม่ได้นะนี่ให้เพิ่มเป็น40แล้ว ทีชะล่าใจไม่ได้แม่งจอดดัก เมื่อกี้ถ้าเกิน35ก็โดน มันก็ไม่ต้องเป๊ะมากครับเขาจะให้บวกได้ไม่เกิน5โดยเฉลี่ยนะฮะ ให้30ก็วิ่ง35อะไรเงี้ยเนี่ย45ครับ นี่ก็ยัง45อยู่นะ55แล้ว เราก็เพิ่มความเร็วเลยครับ55 55 60ได้อยู่ เดี๋ยวเข้าไปนี่ต้องไปนั่งดูวิดีโอด้วย safety นะ safety ก่อนเข้าโรงงาน ถ้าจำไม่ผิดที่เนี่ย มองตัวเลขดีนะทุกคนนะเห็น 84 นี่ไม่ใช่ความเร็วนะ 84 นั่นเลขถนนครับ <laughs> อย่าไปเหยียบเกินนะ เราก็ล็อกความเร็วไว้ครับพัก เพื่อความ safety บางทีก็ลืมล็อกอะโดนเลย ปลูกข้าวโพดกัน ที่รดน้ำเขา รดน้ำไล่เห็นไหมเหวี่ยงที รดน้ำหรือทำอะไรไม่รู้ นี่อะไรถั่วเขียวป่ะถั่วเหลืองป่ะ ใกล้แล้ว อีก 4 ไมล์ เฮ้ย เกินความเร็ว 55 เหยียบสัก 58 เวลาล็อกความเร็วไว้นี่ ถ้ารถไหลลงเขาเกิน 5 ครับ รถมันจะเปิด engine brake เช็คเบรก ให้ชะลอความเร็ว ถ้ารถขึ้นเนินแล้วความเร็วถอยมันจะเหยียบเองครับ ให้ความเร็วได้ ที่เราล็อกไว้ สบายเรื่องน้ำหนักเลยไม่ต้องพะวงเลยใส่ของมาน้อย 18 ตัน รอบที่แล้วน่าจะขนมาเยอะกว่านี้นะ แล้วแต่เขามั่งว่าเขามีที่จุพอหรือเปล่า บางทีเขาต่ำหน่อยเขาก็สั่งแล้ว ดีกว่าหมดอะไรเงี้ย จ่ายเหมือนเดิมครับ ระยะทาง 578 ไมล์ครับ จ่าย 3,300 เหรียญ นี่อะไรนะสนามแข่งรถ ดูสนามแข่งรถ อ้าวถึงโรงงานแล้วทุกคนอีก 2 ไมล์ เดี๋ยวจะใช้ เปิดดูแผนที่ทางเข้านะครับ เพราะว่ามาครั้งเดียวกลัวเข้าผิด แล้วก็เขาห้ามใช้โทรศัพท์ด้วยครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม โอ้ย เสร็จงานนี้ก็ไปรับงานใหม่อีก ล้างแท้งก่อน ล้างแท้งรับงานวันนี้วันศุกร์แล้วครับ ไม่รู้จะได้ไปรับไหนครับ โอเคครับพบกันใหม่ สวัสดีครับ